นางสาวส้มโอ คนงามตามวัย คุณชายกะเพรา นี่ใครถังทอง นี่ใครนี่พี่แฝด แม่เหมียว สองแสน ไอ้ตุ้งเหลียด <laughs> โอ โอเอ้ยโอ โอ นี่คือส้มโอ เด็กที่ตาโปนในอดีตนะคะ แต่เขาไม่ได้โปนทะลักแบบน้องตาโปนของหลวงพ่อไง ส้มโอนี้ไม่ต้องผ่าตัดควักเอาลูกตานะคะ เพราะว่าดวงตาเขายุบเข้าไปในเบ้าตา หลังจากที่ว่าพาไปรักษาที่มอนะคะ ตอนนั้นน่ะ นี่ ตอนนี้เป็นสาวแล้ว ดูไอ้หมีนอน กะเพราไปไหนล่ะกะเพรา หาน้องกะเพรา นอนต่อดีกว่า นอนกันสบาย อันนี้ก็แม่เอ้ย ตุ้งเหลียด